สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage และ Attrage Inspiring City Car อย่าเฉยเมื่อชา นิวโรเบียนบรรเทาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
พี่พอลล่าค่ะ
ขา
ในการบ้านนะคะเขาให้เขียนชื่อปลาที่ไม่มีเกล็ดสามชื่อค่ะพี่พอลล่ารู้ไหมอะคะ
อ๋อ ปลาท่องโกปลากระป๋องปลาปิยองกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยมุกอีกแล้ว คราวก่อนน่ะชอเขียนชื่อปลาน้ำเค็มตามที่พี่พอลล่าบอก โดนครูดุเลยค่ะ
หนูเขียนชื่อปลาอะไรคะลูก
ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
เอา ก็ราดน้ำปลาทั่วตัวขนาดนั้นจะไม่เค็มได้ไงกันคะ
โอ้โหพี่นี่พี่บอกน้องเขียนปลากระพงทอดน้ำปลาจริงๆเหรอพี่คิดอะไรอยู่เนี่ย
ขำๆนะคะคุณเอิร์ธครูเขาจะได้เฮฮาจะซีเรียสทำไมคะเนี่ย
อืม ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เอิร์ธ เดี๋ยวได้แม่บ้านคนใหม่มานะพี่พอลล่าก็จะไม่ได้อยู่สอนการบ้านผิดๆให้เฌอแล้ว
เลิกโม้สักทีเถอะค่ะคุณวินเห็นพูดมาหลายวันแล้วว่าจะพามาขู่อยู่ได้เอามาสักทีเถอะค่ะพอลล่าจะได้ลาไปพักผ่อน
<laughs> งั้นพี่ก็เตรียมเก็บของได้เลย
ทำไมคะแม่บ้านใหม่จะมาวันนี้แหละ
ใช่ อยู่โน่นไง
โอ้
มานู่นละ
มีหลอกให้พอลล่าหันพอลล่าไม่โง่ขนาดนั้นละค่ะ
เหรอ
สวัสดีค่ะ
ถึงขั้นเตรียมให้น้องซันทำเสียงผู้หญิง
ทำเสียงอะไรเหรอครับ
อ้าวน้องซันอยู่นี่แล้วเสียงผู้หญิงตะกี้ใครคะ
เอ่อ หนูมาสมัครเป็นแม่บ้านคนใหม่ค่ะ
โอ้ยดีบอก
อีนี้ซะเนาะ
นึกว่าแกล้งพี่พอลล่าเขาเล่นเฉย
โอ้ย คนอย่างพี่พอลล่าเนี่ยก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ เฌอ ไปเอากระเป๋าให้พี่พอลล่าหน่อยสิ
ไปเอาทำไมอะคะ
เอ้าก็พี่พอลล่าเนี่ยเขาจะลาออกไปพักผ่อนแล้วไง
ฮะได้ค่ะ
<laughs> ไป
เอ้ยนี่เฌอพี่วินเขาประชด
อะดู
ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อเฟิร์นค่ะ น้องชื่อฝ้าย แม่ชื่อฟ้า พ่อชื่อฟู
พอแล้ว แนะนำครอบครัวทำไมเยอะแยะใครเขาอยากรู้
ผมเนี่ยอยากรู้
จะอยากรู้ไปทำไมคะคุณวินไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับการทำงานเลย
ก็อยากรู้ไงไงเพราะว่าต้องทำงานด้วยกันอีกนานนาน
แล้วเฟิร์นเคยทำงานที่ไหนบ้างครับ
ปปสค่ะ
อืม
สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเลยเหรอครับ
โรงงานขนมเปียกปูนสะพานควาย แล้วก็อีกที่หนึ่งด้วยนะคะ กอรมนค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
กองอบรมรักษาแมวด้วยวิธีการนวดค่ะ ตอนเข้ากรุงเทพมาใหม่ๆอ่ะเฟิร์นไม่รู้จะทำอะไร แต่ว่าตอนนี้เขาปลดพนักงานออก แล้วเฟิร์นก็ต้องหาเงินส่งน้องเรียน แล้วก็ ต้องส่งเงินไปให้แม่ที่บ้านนอกด้วยค่ะ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะเอิร์ธรับเลยไหม
พอลล่าก็ต้องเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องเหมือนกันไม่สงสารพอลล่าหรือไงคะ
ก็นี่ไงครับผมไล่พี่ออกไงพี่จะได้มีเวลาไปดูแลน้องดูแลแม่ได้อย่างเต็มที่ไง
ขอบคุณค่ะ คุณวินไม่ต้องพูดเลยค่ะคุณเอิร์ธอะเขามีเหตุผลไม่บ้าจี้ไปตามคุณวินหรอก
รับไว้อีกสักคนก็ไม่เสียหายอะไรนะ
ใช่ค่ะ คุณเอิร์ธทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
เอ้าก็พี่บ่นเองไม่ใช่หรอว่าพี่เหนื่อยเนี่ยรับมาอีกคนเนี่ยพี่ก็จะได้มีเวลาพักไง แล้วอีกอย่างนะพี่ที่สำคัญที่สุดเลยนะถ้าเกิดมีคนทำงานด้วยเปรียบเทียบกันแบบเนี้ย พี่จะได้รู้ว่าตัวเองอ่อนตรงไหนจะได้ปรับปรุงตัวถูก
แต่ถ้าปรับปรุงไม่ได้เนี่ย ก็จ้างเฟิร์นคนเดียวไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ
จะขอบคุณทำไมเขายังไม่รับเธอเลย
ไหนไหนไหนแม่บ้านคนใหม่คนไหนจ้า
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเอ้ยสวัสดีจ้าอุ๊ย น่ารักเหมือนที่น้องวินพูดจริงๆด้วยอ่ะ สรุปรับหรือยังถ้ายังไม่รับไปทำบ้านพี่
มันแน่นดีจังเลยแน่นแน่นแน่นต่อหน้าต่อตา
ชมกันจังหน้าตาก็ดาดๆพื้นๆไม่เห็นจะดีกว่าพอลล่าตรงไหน
ใช่สวยกว่าเห็นเห็น
พี่ใช่ไหม
เขาเนี่ยแหละ
จะแทงกันทำไมคะเนี่ยไม่ตลกนะคะน้องซัน โอเค เขาอาจจะหน้าตาดีเฉือนพี่นิดเดียว แต่ในเรื่องของการเป็นแม่บ้านเนี่ยมันต้องวัดกันที่ทักษะความสามารถ ที่ว่าหน้าแบบนี้ ทำอะไรไม่เป็นหรอกค่ะ
ถ้ายังไม่มั่นใจเนี่ย ทดลองงานก่อนก็ได้นะคะ เฟิร์นยินดีทำทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างแน่นะ
ค่ะ
งั้นขึ้นห้องพี่เลย ก็ไปทำความสะอาด คิดอะไรเนี่ย คิดอะไรคิดอะไร
มึงเหรอ
ภาพลอยมาเลยนะ
ถ้าจะให้ล้างจานชามอ่ะฉันก็ทำเรียบร้อยแล้ว งั้น เธอทำความสะอาดไมโครเวฟแล้วกัน
เฮ้ย พี่พอลล่าทำไมปล่อยเละเทะแบบนี้ครับทำไมไม่เช็ด
ถ้าจะว่าพี่เนี่ยว่าคนที่พี่เรนเอาไข่มาเวฟทำเปลือกจนมันระเบิดติดแบบนี้ดีกว่าไหมคะ
แห้มยัง ให้สิไปพูดนะว่ามันเวฟเป็นสั้นบ่ได้ไหม คิดว่าขึ้นไข่ต้ม
เรื่องซ้ำนี่เชยยังหือเลย
นั่น นั่นนั่นนั่น
มันอาจจะไม่ง่ายนะ แต่ถ้าเป็นแม่บ้านที่เนี่ยต้องทำได้ทุกอย่าง
เฟิร์นจะทำให้ได้ค่ะ
ทำความสะอาดไมโครเวฟเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคราวก่อนพอลล่าขัดจนข้อมือแทบเคล็ดอะค่ะ แล้วหน้าตาไม่สู้งานแบบนั้นอะเดี๋ยวก็ถอดใจ ได้ไสหัวไปจากบ้านหลังนี้แน่
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ไงใส่วิ้งเลย ทำไมสะอาดแบบเนี้ย เธอทำได้ไงอะ
ก็แค่ใช้น้ำเปล่าผสมน้ำส้มสายชูใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปเวฟแค่นี้ก็สามารถเช็ดคราบออกได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะ
อืมพี่พอลล่ารู้อย่างเขาไหมเนี่ย
รู้ค่ะแต่พอลล่าไม่ทำพอลล่าชอบความท้าทาย
เนี่ยแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าฝีมือต่างกันขนาดไหนเออรับเฟิร์นเลยดีไหม
เออเดี๋ยวนะคะ แค่ทำความสะอาดไมโครเวฟเป็นเนี่ยมันยังวัดไม่ได้แล้วค่ะเป็นแม่บ้านเนี่ยมันต้องทำได้ทุกอย่าง
แล้วพี่จะให้เขาทำอะไร
การถูบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะถ้าถูเบาไปกึดกึดบ้านก็จะไม่สะอาดแต่ถ้าถูหนักไป ไม้ก็จะหักแบบนี้
นี่พี่พอลล่า ตั้งใจแกล้งเฟิร์นไหมเนี่ย
พอลล่าไม่ได้แกล้งสักหน่อยค่ะแต่พอลล่าต้องการจะทดสอบพอลล่ายังเคยต้องถูไม้หักๆแบบนี้เลยค่ะพอลล่ายังทำได้เลย เป็นแม่บ้านที่เนี่ยก็ต้องทำได้
อืมงั้นไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้ค่ะ
จะลองดู
โอ้ยผ่านเลยผ่านเลย
ผ่านได้เลยคะยังไม่ทันได้ถูเลยเนี่ย
งั้นถูเลยนะคะ
โอ้ยผ่านเลยผ่านเลย
เป็นไรมากปะเนี่ย เดี๋ยวพี่ถูบ้างก็ได้ค่ะแบบเนี้ย
โอ้ยพอเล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 ย
โอ้ย พอพอพอพี่พอพอพอเขาทำมาเซ็กซี่ พี่ทำซึมเศร้า
งั้นไม่ต้องถูแล้วค่ะไม่ต้องทดสอบแล้วไอ้ถูบ้านเนี่ย ไม่ยุติธรรมเลย ทดสอบอย่างอื่นแล้วกัน เป็นแม่บ้านบ้านเนี้ยต้องเลี้ยงเด็กด้วยไม่มีใครเข้ากับน้องเฌอได้ดีเท่าพอลล่าอีกแล้วล่ะค่ะ
จริงค่ะ
แพนเค้กมาแล้วค่ะ นี่ กินไหมคะพี่ทำเองเลยนะ
น่ากินจังพี่เฟิร์นเก่งจังเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ทำให้กินทุกวันเลยดีไหม
ดีค่ะ
ให้ไป เย้
น้องเฌอไงทิ้งกันอย่างนี้เลยละคะตะกี้ยังชนมือกับพี่อยู่เลยอะ
พี่พอลล่า ได้ยินเสียงอะไรไหมพี่
เสียงอะไรคะคุณวิน
ก็เสียง ปองแปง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 เสียงตกกระป๋องไงพี่ <laughs> โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย กัดเขียวเอาไว้กัดเขียวกันไป พี่วล่า พวกเราคุยกันแล้วนะ สรุปสั้นๆเลย เฟิร์นดีกว่าพี่ทุกอย่าง ส่วนพี่อะ ออกไปเลยมา
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวินคุณวินใจเย็นโอ้ยคุณวิน
ออกเลยมา มาเร็ว เร็ว อะไร
โอ้ยไม่ให้ตั้งตัวเลยสรุปสั้นๆแบบนี้เลยเหรอคะ
อืม
ไอ้นี่ก็ไปแกล้งพี่เขา
โอ้ย
นี่คุณเอิร์ธแสดงว่ายังไม่ไล่พอลล่าออกใช่ไหมคะ
ยัง
เย้
ยังไม่ใช่ตอนนี้ คืองี้พี่ พวกเราลงมติกันแล้วว่าจะให้พี่กับเฟิร์นเนี่ยทำงานกันหนึ่งอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาประเมินว่าใครเหมาะสมที่ทำงานต่อ
โอ้ยแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ ทำไมไม่เห็นถึงความสัมพันธ์อันยาวนานของเราเลยล่ะคะ
ก็นี่ไงครับเห็นถึงความสัมพันธ์ไม่งั้นผมไล่พี่ออกแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ็บปวด
ผมบอกแล้วไงว่าพี่เนี่ยต้องมีคนเปรียบเทียบ ถึงจะเห็นข้อบกพร่องของตัวเองเข้าใจไหม จะได้พัฒนาตัวเองไงพี่ ไม่ใช่ทำงานไปวันๆแบบนี้เรื่อยๆแบบนี้
ก็บอกพี่ดีๆก็ได้นี่คะไม่เห็นต้องทำแบบนี้กับพี่เลยอะ
ก็จะได้รู้ไงว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือขี้ข้างคากยังมีพญาแถน
เปรียบเทียบอะไรก็ไม่รู้
พญาแถนไม่รู้จักบอก จะโซทอนไหม
น้องซันน้องซันไม่ได้ช่วยพูดอะไรให้พี่เลยเหรอคะเนี่ย
ผมก็ช่วยพูดไปหลายคำอยู่นะพี่
น้องซันพูดอะไรคะ
อ่า อืม โอเค โอเคอ่ะฮะอ่ะฮะอืมอืม
โอ้ย พูดแบบเนี้ยไม่ต้องพูดเลยก็ได้ค่ะ ถ้าพี่ไม่อยู่ใครจะคอยทันกับน้องซันคะ
เชลก็ทำได้นี่คะ
ไม่มีใครรักพี่เลยอ่ะ นี่ค่ะ
อืมโอ้
โอ้เครียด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  โอเคครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เฟิร์นเริ่มงานได้เลยนะ เราไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไม่ได้ทำต่อเนี่ยเรามีค่าเสียเวลาให้
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ผู้สาว
โอแมน โหลครับ พรุ่งนี้เหรอครับ อ่าได้ครับได้ครับสวัสดีครับ เอิร์ธ
เนี่ย
มืออื่นว่างปะ
ว่างอยู่
ป้าบัวจะมากรุงเทพพรุ่งนี้แล้วก็จะให้เราสองคนเนี่ยไปรับที่หมอชิด
สบาย
อืมโอเค
เฮ้ยซัน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้แกเนี่ยดูแลน้องเฌอด้วย
เฮ้ย ไม่ต้องห่วง
โอ้ยไม่อยากไว้ใจมันเลยพูดจริงเออนั่นนั่นโอ้โห
เออ
เตะสมอเตะสมอเตะสมอ
ไม่ต้องมาง้อพี่เลยค่ะน้องซัน
ไม่ใช่คุณซันหรอกค่ะ เฟิร์นเอง
ทำไมฮะ จะออกมาสมน้ำหน้าฉันเหรอ
คนอย่างเฟิร์นน่ะ ไม่สมน้ำหน้าใครหรอกนะคะ อย่างมากเนี่ย ก็ สมเพช นี่ถ้าเป็นเฟิร์นนะคะ เฟิร์นจะไม่หน้าด้านอยู่ทำงานต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง ชิงลาออกไปก่อนแล้ว
โห นี่ แกแอปมาตลอดเลยเหรอเนี่ยฮะ
แอบอะไร อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีจริตแบบที่ผู้ชายชอบ
นี่ งั้นฟังไว้เลยนะว่าฉันอะไม่ยอมลาออกจากบ้านหลังนี้ง่ายๆหรอกเพราะฉันอะอยู่มาก่อนที่คุณนายจะเสียอีกอย่าง
คุณนายก็เสียไปแล้ว แล้วทำไมไม่ตามคุณนายไปด้วยล่ะจ๊ะ
ฉันจะไปบอกทุกคนว่าแกมันแอป
นี่เชิญเลย ใครเขาจะเชื่อแกยะ กี่แย่ตกกระป๋อง
นี่แกหาว่าฉันเป็นแย่เหรอฮะแกมันมัน มันมันโอ๊ยสวยจนนึกคำด่าไม่ออกด่าไว้ก่อนเถอะ
เออ พรุ่งนี้ลงมือได้เลยนะ มีคนอยู่บ้านน้อย แล้วเดี๋ยวฉันจะหลอกล่อคนที่อยู่ในบ้านออกไปเอง อืม